ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ มื้อนี้ป้าบนคนอีสาน ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของ ลุงปอค่ะ ลุงปอเพิ่นฝันค่ะฝันเห็นผีเจ้าที่มาบอกเลข สามตัวค่ะสิเป็นตัวใดกลับไป เบิ่งเอานำกันค่ะ กับความฝันของลุงปอค่ะ
ครับคุณตาปอสวัสดีครับ
สวัสดีครับตาปอครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกคน
สวัสดีค่ะคุณตา
เป็น
สวัสดีค่ะคุณตาสวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าที่เจ้าทางบ่พ่อว่าบอกงวดก่อนนี่
เจ้าที่เพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นมาเพิ่นมาจังไดเอาบ่ช่วยฟังในอันงวดที่ผ่านมา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเคยมาบอกนะ
บ่อันที่ที่เพิ่นมาบอกงวดก่อนนี่
งวดก่อนนี่บอก
ครับ
เพิ่นก็ย่างมาเด่นนี่ติ แล้วเพิ่นมาแต่ทางไหนล่ะเพิ่นมาเด่นอยู่นี่ มันก็เอิ้นหาน้อยน้อยน้อยมันว่า อ้อ ไผน้อเอิ้นว่าอยู่ในความฝันเนาะ
ครับ
ลุกมาแม่น้อยเพิ่นว่า ก็ได้ลุกมา เอาอยู่บ่ได้เลขอันงวดนี้แล้วว่า ห่วยเอาแล้วถ้าให้ถือว่า
เพิ่นให้เท่าใดพ่องวดที่ผ่านมา
ให้ศูนย์เจ็ดติ
ให้ศูนย์เจ็ด
เออ
เลขออกศูนย์หกโอ
เออ้
ย
ให้ตัวเดียวสำนะ
ให้ตัวเดียวเลย
เออ
เข่งๆเลย
เข่ง
โอ้
ครับ
ยเนาะบ่าวแอมเนาะบ่แม่นธรรมดาเด้ครับผม
แม่นนะอู้สุยเสียดนิดหนึ่ง
บ่ก็ถือว่าสุยกับแม่นที่ว่าบ่สุยกับแม่นนี่เพราะว่าคนโบราณผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่มันก็บอกอยู่แล้วว่า
ครับ
ผีบอกหนคนบอกคืน
ครับ
สิเป็นจังซั่นบ่จักแล้ว
เพราะว่าส่วนมากอยู่นี่มีแต่เป็นเจ้าที่ร่างใหญ่เนาะพ่อเนาะดำ
เจ้าที่เจ้าที่
มาหาพ่ออันของพ่อปอ
ครับผม
อืมเพิ่นมาบอกศูนย์เจ็ดตัวเดียว
เออ
โอ้ยเสียดายแฮงเนาะ
ห่วยเจ้าของก็ไปซื้อแต่ศูนย์เจ็ดตัวเดียวนั่นติ
ก็แม่นพอเที่ยงได้มานี่ว่า เอฟ ซี ถือเลยล่ะศูนย์เจ็ดนี่
ครับ อืม
อืมเอาเอาไหมเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
เออเอามา
งวดนี้เป็นผู้ใดมาบอกพ่อบัดนี้
ก็ผู้เก่าเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้เจ้าที่ร่างใหญ่นี่
เออ
ดำๆนี่
ลำๆใหญ่ๆ
โอ้ เพิ่นมาพันพระอยู่บ่พ่อ
เออมือมือวันพระตัวเพิ่นมา
โอ้สุดยอดเลยครับผม
มาวันพระอย่างดีสำหรับมื้อนี้ เพิ่นมาเพิ่นก็ บอกเลย บ่บ่ได้รอล่ารอรี่
ครับ
รอรอรี่
นี่รอครับ
ครับผมเนาะโอ้เพิ่นมาหาเพิ่นบอกเลย บอกเป็นตัวเลยตัวนี้
เออ บอกเป็นโตเลยนี่
คือกันกับงวดก่อนเลยบ่ผมแม่นบ่พอ
แม่นแม่นแม่น
อืม
เพิ่นให้ สาม หนึ่ง ห้า
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
เออ
โอ้ยงวดนี้สามตัวเลยครับผมท่านผู้ชม
ครับ
สามตัวบานสองตัวเพิ่นก็ให้เลย
อืม โอ้ให้สองตัวนั่นบ่พอ
สองตัวนั่นศูนย์แปด
สองตัวศูนย์แปดสามหนึ่งห้าศูนย์แปดครับผมงวดก่อนออกศูนย์หกบอกศูนย์เจ็ดออกศูนย์หกงวดนี้ศูนย์แปดจะบอกศูนย์เจ็ด
ครับ
<laughs>
เอาบ่ว่ากันนะเนาะกะ หมุนขึ้นหมุนลงเอาครับผมอันใดมาเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงก็บ่ว่ากันแต่ว่างวดเพิ่นให้สามตัวมานำได้ครับผม
ว่าการ
เพิ่นมาวันพระใหญ่บ่พ่อ
มันพระใหญ่เพิ่นให้สามเลย
เพิ่น เพิ่นมาประมาณจักทุ่มพ่อเพิ่นเพิ่นส่วนมากที่เพิ่นมาหาพ่อ
โอ้ยสิแจ้งแล้วเพิ่นมานั่น
อืม เพิ่นมักมาหาพ่อปอช่วงระยะสี่ตีสี่สามตีสามตีสี่นี่บ่ครับ
เออที่สามที่สี่นี่ล่ะ
อืม
มา
อืมอืมอืม มามันก็บ่ พูดความทำเพลงเลย
บ่
โยนให้อย่างเดียว
เออเอาให้อย่างเดียวนะ
สามตัวจะจะครับผมสามหนึ่งห้ากับศูนย์แปด ถ้าเพิ่นว่าว่าจังไดอีกบ่พ่อก่อนเพิ่นสิไป
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใด
ก็เพิ่นก็บ่ได้เน้นบ่ว่าเอาคักๆเด้อเพิ่นก็บ่ว่าบ่
ให้ เพิ่นมีแต่เพิ่นว่าจับเอาเด้อเพิ่นว่า
โอ้จับเอาเด้อ
เออ
ว่า
ครับ
คำว่าจับเอาเด้อนี่มันสิจับจังไดล่ะเพิ่นก็บอกมาสามหนึ่งห้ากับศูนย์แปดแล้ว
<laughs> เออก็สิจับเอาสองตัวนั่นตั่ว
ครับ อืม
จับเอา
ตัดเลนเอา
เออตัดเล่นเอาติ
ครับ
จับเอาหมุนเอาจั่งซี้บ่พ่อ
เออ เออ
สามตัวนี่บ่สิเป็นสามหนึ่งสามห้าจังซี่บ่ ตัดเลนเอาจังซี่บ่ครับผมท่านผู้ชม
ก็สิ ตัดเล่นเอา
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสามจังซี่บ่
หนึ่งครับผม แม่นครับ
อืม
แปดศูนย์ศูนย์แปด
บางเทื่อเพิ่นอาจจะบอกสามตัวจะมาอาจจะบ่ตรงเนาะเพิ่นอาจจะบอกว่าให้จับใช้เอา
ครับผม ครับ
จับใส่เอาย้านย้านบ่ตรงบ่จัก
เออหนึ่งห้าสามก็คือได้เนาะ
ครับ
เอา อันนี้พอเที่ยงก็ว่าแอมโซกันให้ฟังซื่อๆหรอกครับผม <laughs> ตามจริงเพิ่นก็บอกมาแล้วล่ะสามหนึ่งห้ากับศูนย์แปดเนาะ
ครับผม สามหนึ่งห้า
ส่วนมากอยู่นี่พอเที่ยงมาหาตั้งแต่ครั้งแรกคลิปแรกที่มากับพ่อปอนี่ จะเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับผมเพราะว่าตรงนี้มันจะมีห้องมีห้องมีเหมืองครับผมตรงนี้นี่ โอ้มื้อนี้แอดมินเข้ามาหลายเนาะ ตรงนี้จะเป็นเหมืองเป็นห้องใหญ่ได้ครับเป็นทาง
ครับผม เป็นผู้เฒ่าร่างใหญ่สูง
ห้อง
ทางเพิ่น
ดำเนาะ
ทางเที่ยวแต่เก่าเนาะ
ผู้เฒ่าร่างใหญ่
ห้องแคน ห้อง
อืม
ห้องแค้นเออ
แคน เพิ่นเอิ้นห้องแคน
ห้องแค้นครับผม
ของแท้
เป็นจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางร่างใหญ่ โตใหญ่ร่างดำครับผมมาหาพอพออันปอตลอดเลย
ครับ
แต่ว่างวดนี้มามันพระใหญ่
ครับ
โอ้คักคักละบาแอมงวดนี้
สุดยอดครับ สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้าศูนย์แปดอืม
ศูนย์แปดครับ
ตัดสินเอาท่อนตัว
ครับ
กันผู้มักเห็นว่า
บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะครับคุณพ่อ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เจ็ดเพิ่นเข้ามาในบ้านอยู่บ่ครับหรือเพิ่นอยู่ข้างนอก
บอกเพิ่นอยู่ทางนอกนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นอยู่ข้างนอกครับ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เจ็ดครับ เอฟ ซี
ชาวบ้านอีกที่นะบอกว่าแอม
เดี๋ยวแต่ครับให้
เอานี่ละเพิ่นเอาเพิ่นบอกนี่ละ
ให้ให้ถามถามให้เอฟ ซี
เอาถามให้ เอฟ ซี ซื้อๆหา เอฟ ซี ไปว่าถามมาจากที่เรียกปฏิว่าเนาะ
ครับ
ถามมาจากที่ของพ่อปอเนี่ยปฏิว่าก็ถามให้หนึ่งศูนย์เจ็ดเด้อครับบ้านเลขที่แต่ว่าไอ้มินเฮาสิบ่เขียนลงใส่กระดาษให้พี่ให้น้องเพราะว่าตัวเลขเพิ่นบอกมาอยู่แล้วครับก็คือสามหนึ่งห้ากับศูนย์แปดเนาะครับผมเนาะ
ครับ ครับผม
ฮะก็สิประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
ครับผมมาเพิ่นก็บอกว่าจักสิบอกอีหยังไปหลายกว่านี้ล่ะคือว่าล่ะครับผม บ่ได้ถามเพิ่นยากเพิ่นโยนให้ตื่มเลยว่าจับเอาโลดเด้อเพิ่นว่า สามหนึ่งห้าศูนย์แปดให้พ่อปอยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
สามหนึ่งห้าหรือว่าศูนย์แปดครับเอฟ
ขอบคุณค่ะ
ซี งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี ขอให้
มาสรุปตัวเลขของตาโปนอค่ะ ตัวเลขของเพิ่นค่ะ สามหนึ่งห้าค่ะสามหนึ่งห้า คุณตาโปเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าผีเจ้าที่ห้องแค้นค่ะ บอกเลขเป็นตูค่ะสามหนึ่งห้า ศูนย์แปดค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมพศ สองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมันหมานลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของคุณตาโปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ